บ่มีบ่อนไปบ่อนมาดอกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งรถอัดฟางคือเก่าล่ะ ฟางงอกหมดแล้ว มาบัด ฟางงอกหมดแล้ว ฟางงอกหมดเลย ขึ้นมาอัดคือเก่า เพราะว่ามันบ่มีเด้ บ่มีหม่องสิเอาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ ยังอีก โอ้ เชียงทาง เก็บพร้อมตัวนี้ มา เลี้ยงอยู่หอมตัวนี้ เลี้ยงงัวมาคนก็ได้ หอมเลี้ยงงัวได้หอมนี่ก็ได้ เอา เข้าลูกใหม่เนาะ กำลังแต่ง สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อ บ่มีหม่องไปแล้ว เฮาบ่มีรถฟางคือเก่าล่ะ อัดปุ๊บปั๊บปุ๊บกัน เฟียงงอกหมดแล้ว ถ้าโดนหลาย โอ้ย ตกอีกแล้ว มีหม่องสิไปอัด มีหม่องสิเอา ผู้ใดบ่ทันได้ฟางหม่องงอก เพิ่นก็เอาคือเก่าล่ะ มีไว้ให้งัวกินเด้ เออ มาแล้ว โอ้ ตุ๊กตาหน้ารถเด้อ เนี่ย อ้อมเอาคราวเดียวตัด ฟางบางๆ เอาบ่ได้พอก้อนตอนคนนี้ นี่ ตก โอ้ บ่ตก เบิดแล้ว ทางนี้ รถ 50 แรงอยู่เลย ครับ ทีแรกว่าสิบ่เอาเด้ฟางวันนี้ บัดนี้คน ปีนี้มันฝนแล้ง คนบ่ได้เฮ็ดนา มันหาฟางบ่ได้ คืนมาอัดให้เพิ่นคือเก่าตั๊ว ฟางงอกเบิดล่ะ ฟางงอก ก้อนใหญ่เด้อนี่ เนี่ย ลม ลม เออ ลมว่อยๆ มาปั่นฟางเขา เป็นเกลียวตั๊ว แขนกวักอันเดียวอัน โอ้ แต่หนึ่งมีแขนกวักสองอัน ไปสิแล้วต้น ให้ได้พอ 10 ก้อนบ่บุ ไปถอยมานี่ต้น เออ เบิดแล้ว ต่อแล้วบัด เหล็ก ทุบเหล็ก โอ้ แต่ใบกะเดา ใบกะเดาหล่นลง อัดเอา งัวกินบ่ โอ้ ตกหลกจริงอีก เออ เกี้ยงงอก เอาคือเก่า กินคือเก่าล่ะ ฮอดยามกินเนาะพี่น้อง งัว มีฮอดใบอันกะเดาหล่นลงว่ะ ไงเลยว่ะ เอ้ย ต่อมา อ้อมเอา อ้อมเอา ได้พอ 10 ก้อนบ่ล่ะไฮ่นี่ เรียกบางๆ เบิดแล้วไฮ่นี่ ไปไฮ่อื่นต่อ ไปเบิ่งเพิ่นขุดปูนำพี่น้อง เพิ่นขุดปูอยู่พู้น เพิ่นพาไปเบิ่งเพิ่นขุดปูนำ ขุดปู ขุดปู หาปู หาเขียดนั่นแหละ ฮะ ขุดปู ขุดเขียด เออ คือคานนักแท้บัดนี้ คานจิโกจิโกนักแท้ โอ้ ฮูปูมันอยู่นี่เนาะ ป๊าด พุ้นล่ะ ได้เซี่ยวๆ อยู่ โอ้ ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ถึงอีกแล้วติ เอ๊ะ โอ้ อยู่เลิกติ บ่เลิกปานใดเนาะ
ลางฮูก็เลิกอยู่
ลางฮูก็เลิก เอา ใส่ คือบ่เห็นโต เตี้ยว่ามันบ่มีฮูว่าบ่มีโต ใส่ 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 ไปเบิ่งดู มีกบบ่วะ
บ่
คือบ่มีกบนำเนาะ ไส โอ้ นี่เนาะ เออ ปู อีปู ปู
ปูนา
ปูนา โอ้ นี่เด้ฮูมัน โอ้ มันอยู่นำกันเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วเขาฮูมันก็อยู่นำกัน เออ
โอ้ย มื้อคืนไป
เป็นวัยรุ่น ขึ้นไปเบิ่งงานงิ้วเสยพะนะ โอ้ นี่อยู่ตื้น โอ้ ก็ได้ไปบ่ย้ายหม่องตั๊วเนาะ มันอยู่หม่องนี่เนาะ มันกองกันอยู่นี่เนาะ อีปูเนาะ
ง่าย มันมีหม่องนี่ ไปก่อน